Business King Business King.
วันนี้นะคะเรียกได้ว่าเราได้รับความรู้เต็มอิ่มเลยค่ะสำหรับธุรกิจประเภทร้านขายของที่ระลึกนะคะเอาละค่ะและช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่น่าตื่นเต้นนะคะเพราะว่าเราจะได้ทราบกันแล้วล่ะค่ะว่าใครได้รับคะแนนโหวตสูงสุดแล้วก็กลายเป็น Business King Idol ประจำสัปดาห์นี้ไป และสำหรับ Business King Idol ประจำสัปดาห์ธุรกิจร้านขายของที่ระลึกได้แก่ Business King หมายเลข 3 ค่ะคุณวัดจากร้านตุ๊กตาปั้นค่ะยินดีด้วยค่ะ
Business King Idol ประจำสัปดาห์นี้คือคุณวัดชัยวัฒน์จากร้านตุ๊กตาปั้น ที่สามารถใช้ประสบการณ์และไหวพริบ ตอบคำถามได้โดนใจวัยรุ่นชาว BU Group มากที่สุด ยินดีด้วยนะครับ Business Tips ทำธุรกิจร้านขายของที่ระลึกอย่างไร ให้ประสบความสำเร็จ
สินค้าที่เป็นของที่ระลึกเนี่ยปัจจุบันตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นที่นิยมของตลาดมากนะครับสิ่งที่มันจะทำให้มันอยู่ได้หรือธุรกิจอันนี้อยู่ได้มันอยู่ที่ว่าคุณค่าที่เราจะใส่ให้มันมีอะไรบ้างนะครับที่โดยทั่วไปเนี่ยถ้าพูดถึงคุณค่าเนี่ยมันมองได้หลายแง่มุม คุณค่ามันหมายถึงใจหรือเปล่าคุณค่ามันหมายถึงเงินหรือเปล่าหรือคุณค่ามันหมายถึงประโยชน์ของสินค้าหรือเปล่านะครับ บังเอิญว่าสินค้าที่เป็นของที่ระลึกเนี่ยในเรื่องคุณค่าใจเนี่ยมันเห็นชัดเจนนะครับเพราะว่า คุณค่าของมันก็เกิดจากการที่คนเราเนี่ยซื้อของอย่างหนึ่งแล้วไปให้คนที่รักนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าสินค้าอันนี้ซื้อไปแล้วเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากคุณค่าทางใจนะครับซื้อแล้วคนชอบซื้อแล้วคนรักคุณค่าเงินอันนี้อาจจะไม่เกี่ยงนะครับว่าสินค้าตรงนั้นเนี่ยราคาแพงแต่ก็ยินดีที่จะซื้อ ตอนนี้พอเป็นราคาแพงเรามาพูดถึงคุณประโยชน์นะครับว่าถ้าสมมุติว่าผู้ซื้อยังเห็นได้อีกว่ามันมีคุณประโยชน์เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราซื้อไปมันมีคุณประโยชน์นั่นคือเป้าหมายของคุณค่าทั้ง3ตัวนะครับตอนนี้ถ้าถามว่าแล้ววิธีการสร้างคุณค่าเพิ่มกับสินค้าเนี่ยสร้างยังไง คนส่วนใหญ่ก็บอกว่าไอ้ของที่ระลึกเนี่ยมันอยู่ที่ในเรื่องของแพคเกจจิ้งมันอยู่ที่ในเรื่องของบรรจุภัณฑ์ซึ่งอันนี้ถูกต้องแน่นอนนะครับถ้าสมมุติว่าบรรจุภัณฑ์เราสวยเนี่ยสิ่งแรกที่คนที่มาเห็นสินค้าปุ๊บเขาจะชอบทันทีว่าสินค้าตัวนี้มีความแปลกใหม่นะครับแต่ว่าสมัยนี้ต้องเข้าใจว่าคนเนี่ยนะครับเมื่อซื้อของแล้วเนี่ยเขาต้องมองว่าประโยชน์มันได้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นของที่ระลึกแน่นอนนะครับไม่ได้ซื้อมาแล้วก็ตั้งเอาไว้นะครับของที่ระลึกไม่ได้ซื้อมาแล้วเก็บนะครับแต่ของที่ระลึกเนี่ยอาจจะซื้อแล้วเป็นที่โชว์ได้เป็นเฟอร์นิเจอร์ได้เพราะตรงนี้ให้เห็นให้ชัดเลยว่าถ้าสมมติคุณทำอย่างนี้ได้คุณทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้เป็นของที่ระลึกได้ทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นผมยังเชื่อว่าคุณค่าเพิ่มนอกจากจะเป็น3อันแล้วในเรื่องของการใช้ประโยชน์ได้หลายๆอย่างเนี่ยเหมาะกับยุคนี้มากเลยนะครับ
ขอขอบคุณ Business King ท่านที่ 1 ค่ะ คุณโจจากยักษ์ซ่าค่ะ
ครับ
ค่ะ และขอขอบคุณนะคะ Business King ท่านที่ 2 ค่ะ คุณยูจากฮูดาซูเวเนียค่ะ และแน่นอนที่สุดค่ะขอขอบคุณนะคะ Business King ท่านที่ 3 Business King Idol ของเราวันนี้ค่ะขอขอบคุณคุณวัดนะคะจากร้านตุ๊กตาปั้นค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และที่สำคัญค่ะต้องขอขอบคุณน้องๆ BU Group ทั้ง 10 คนจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ และต้องขอขอบคุณนะคะสถานที่ถ่ายทำสวยๆค่ะ Imagine Lounge มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะขอขอบคุณน้ำดื่มตรา BU และขอขอบคุณมหาวิทยาลัยกรุงเทพด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะรายการ Business King ธุรกิจขั้นเทพคงต้องขอลาไปก่อนพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Business King. Business King.
GObananas。